โอ้ ได้ปะ เอาแต่ตัวมันบ่แข็ง อืม สลองวันวาเลนไทน์ก็คือหาหน่อไม้มาแกง <laughs> เนาะหู สลองวันวาเลนไทน์ก็คือหาหน่อไม้มาแกง บ่มีหยังละให้มีแต่หน่อไม้แล้วให้แกงมื้อนี้ก็ได้ มาพี่น้อง มื้อนี้ก็พา แม่บ้านมาหาหน่อไม้ หน่อไม้ที่เห็นเสานี่แหละ ยิ้มด้วย <laughs> ไป ไปลุ้นกันเลยว่ามันสิยั่งบ่หรือว่ามีคนเอาละ ได้ล้มได้ อ๋อฝนตกมาใหม่พี่น้อง เอ้ย ยังบ่ เห็นบ่ ยังบ่ นี่ดิพี่น้อง ยังอยู่ยังอยู่ หน่อหนึ่ง โอ้หน่อใหญ่พี่น้อง ได้หน่อน้อย อ่า สองหน่อ โอ้มียุงอ่ะ หน่อต่ำบ่ โอ้ สามหน่อ หมดละ อืม หน่อที่สี่หน่อถึง อืมมือโปะคุณเนาะ มีบ่ มา โอ้แซมหาหน่อไม้มาแล้วบุดเนาะ ตอนมาเช้านี่เห็นสองเนาะ ได้อยู่บ่ หน่อไม้มันยาวเลยพี่น้อง คนบ่ได้มาเลาะโอ้แหนงมัน ได้บ่ เบิดเลย ไป พอละพอแกงแล้วนี่ แข็งแข็งบ่เอาแต่ตัวมันบ่แข็ง ได้อยู่บ่ โอ้เสียงดังกาก พอละเอาเมื่อบนนั้นละ <coughs> โอ้ยยังไปตัดยอดอยู่นะ บ่ทิ่มที่ยอด เก็บไปเบิดพี่น้องเอ้ยเมื่อซ้อมอยู่เฮือนพุ่นละ อืม มีหลายเติบ กลับบ้าน ไป คนหมานมา คนหมานมามันต้องหมานอย่างนี้ ใช่ เป็นแต่สิมีห้างใหญ่ได้แถวนี้ มาหาเลาะแหน่ที่ว่าใด เบิ่งคือสิมี เออคนตัวมากวยท่านี้เลย
จ้ะ
ไป เลาะป่าผ้าดุงเพื่อสิได้หน่อไม้มา สำนี้ก็คุ้มละ ในการลอดป่า คู่หูมาเมื่อนี้ก็คือมอไซค์ อ่ะ ขับเลย เออ อ่ะ
อันนี้ค่ะ
ฮะ ไปเลย และพี่น้องบอลหากันเลย
จักเครื่องผสมบุ่มซ้ำก็จะคือสิ
แกงใส่ปลาห้าว
ใส่มีเดี๋ยวมาน้ำมันบิน
นี่พี่น้อง
อืมพี่น้องผู้ชม
หน่อไม้ผลงานมื้อนี้กัน
แกง
คุ้มค่าจริง
เอาไปแบ่งกินไงเออแต่แรงคันป่ายแกงให้ปลาห้าวหน่อยน้อย กัดจะทอดกัดจะตกก็ มันเน่ามันเน่าผู้ชมนะ
ๆอ่า
เอาไม้ให้มี แม่แบบนี้ เปิดบ่อยแม่เป็นนี้ทั่วบ้านแม่เป็นคักแต่ ยิ้มผ้าเดียว
อันนี้แหละ
หมอออกกระคักอยู่
ไปแห้งแล้วหมักเลย
หึ
ไปแห้งแล้วหมักเลย
บ่เห็นสองสามหน่อไปไปตัวจริงบัดได้หลายกว่านี้ เออมันยาวแหละ
ไก่หนองเขาใส่หนองชิดเบ็ดให้ดู เขาใส่เบ็ดเอียกกับเอื้อเขารู้ย่อไปใส่
เห็นนาเขาเลยเห็นเช้านี่
เอาอะเฮ้ย เห็นน้ำหน่อน้ำใจอะไรอย่างเงี้ยพ่อเก่งเรา
เขาก็มีเป้าหมายที่เดียวเขาแหล้วเขาก็ได้ และสิมาเอาเขาก็ได้
โอ้ยให้อีกเบื้องโอ้ยไปเอาเลยเอ้ยว่ะ
อ๋อมีแต่น้อยใหญ่ๆ คนหมานไป
มืออาชีพหาเจ้าสั่ง
อ๋อพี่น้อง หน่อไม้บ่ได้น้อย ปอกแล้ว มีแต่หน่อไม้นอกขาวๆ สีมือในการหามื้อนี้ก็ สีมือขั้นเทพเพิ่นว่า ฉลองวันวาเลนไทน์ก็คือหาหน่อไม้มาแกง <laughs> เนาะโห ฉลองวันวาเลนไทน์ก็คือหาหน่อไม้มาแกง บ่มีหยังละให้มีแต่หน่อไม้แล้วให้แกงมื้อนี้ก็ได้ นี่ก็ผักคะ อ่าลากองดีกว่า
เอาวัดกิน
มา
วัดแกงวัด
เอาปอกไปปอกไป อันนี้จะเก็บมาใส่ตัวนี้ก็ได้ผมแม่นหา ดอนนั้นได้พี่น้องเพิ่นหาใหม่หาแถวๆนี้แหละ หน่อได้ความใหญ่
<laughs> เก่งมากเลย